Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนของการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ จะเปิดกล่องทั้งทีตื่นเต้นมากกล้องสั่นเลยนะคะ เดี๋ยวนะ มันสั่น โอเคค่ะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น วันนี้จะเป็นเรื่องของชุดนี้นะคะ Today's Journey Tarot นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครเห็นชุดนี้บ้างหรือเปล่านะคะ คือวันที่ไปที่อันนี้จะเป็นคีโนนะ ถ้าเราจะไม่ผิดนะคะ ก็จะเห็นเขาแอบซ่อนอยู่ เขาอุตส่าห์แอบซ่อนแล้วนะคะ ก็ไปเห็นชุดนี้ ก็เลยแบบมีความสนใจว่าเออมันแปลกดีนะคะ ก็เลยรับชุดนี้เข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาลองดูกันนะคะ ว่าชุดนี้จะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบไหม เพราะมันเป็นชุดที่มีการฉีกแนวมากๆนะคะ ฉีกแนวยังไง Expanding Dimensions เห็นไหมเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ภาพนี้โดย Christopher Wilkery นะคะ คุณ Christopher เนี่ยเดี๋ยวให้ดูระหว่างนี้ก็ให้ดูข้างๆ ขอบๆไปด้วยนะคะเนี่ยนะคะ คุณ Wilkery เนี่ย หรือว่าคุณชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ Christopher นะคะ คุณ Christopher เขาก็จะเป็น graphic designer ไม่ใช่ เขาจบมาด้าน field นี้เนาะ แล้วเขาก็จะมีมุมมองอะไรที่แตกต่างออกไปเนาะ สไตล์ของ graphic design ใช่ไหม ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ชุดนี้เขาทำเป็นทาโร่นะคะ ก็คือมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วก็เป็นมุมมองใหม่ๆที่ฉีก ที่ฉีกแนวไปจากไพ่ทาโร่เดิมๆของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็กล่องมีแบบนี้เป็นกล่องขนาดของไพ่ทาโร่เลยนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเขาจะมีริบบิ้นยื่นออกมาเล็กน้อยนะคะ ตอนแรกที่อยู่ในกล่องในห่อเขาก็จะมาแบบนี้แหละค่ะนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเลยฟึบโอ้ย โอ้ย ริบบิ้นขาดแน่ ริบบิ้นขาดแน่ๆเลย อ่านี่ค่ะ โอเค เปิดออกมาก็จะมีเนี่ยเนี่ยมีริบบิ้นโยงไว้ให้เนี่ย ปึ้ง แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ค่ะ มันก็จะหล่นมาแบบนี้นะคะ ก็เปิดออกมา เราก็จะเจอกับ ผู้หญิงกับผู้ชายเขากำลังนั่งดูดาวกันนะคะ คู่มือเขาค่ะ คู่มือก็จะมีเล่มขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้ก็จะประมาณ เก้าสิบห้า ใบนะคะ เออ เพื่อนๆบอกใครอ่ะ นี่ About Expanding Dimension เขาเป็นกลุ่มของ Expanding Dimensions นะคะ จาก Louisville ที่ Kentucky ค่ะ ไม่ใช่ Fried Chicken นะคะ เป็น Kentucky เป็นรัฐ ใช่ไหมนะคะ เอ่อ เป็นเรียกว่า เป็นกลุ่มคนละกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคนวาดนะคะ คริสโตเฟอร์ เป็นคนเป็นคนออกแบบภาพอ่ะ อย่างนั้นนะคะ ภาพวาดนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคนแต่งแหละนะคะ เขาก็จะให้มุมมองที่มันแตกต่างออกไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอเค ก็ในส่วนของคู่มือเขานะคะ ด้านหน้าก็จะมีรูปของเหมือนกับพีระมิดสองด้านเนาะ ไม่ใช่สองด้านด้วยนะ อันเนี้ยหนึ่งอัน อันเนี้ยแนวกลับกัน อันเนี้ยหนึ่งอัน เห็นไหมเขามีพีระมิดซ้อนซ้อนซ้อนอยู่นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบฉีกและสร้างต้องการสร้างมุมมองใหม่ๆออกไปให้นะคะ เพื่อนๆจะได้เพื่อคนที่อ่านไพ่อะค่ะ จะได้มีเอ่อเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้น อ่า เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ จะทำให้ใช้ได้ง่ายขึ้น โอเค ก็ในส่วนของตัวคู่มือเขาก็อันนี้ก็จะเป็นเกริ่นนำกันนิดนึงนะคะ แล้วก็มีคีย์ด้วย โอ้โห คีย์หรือหมายเลขเนาะ เขาบอกว่ามันเป็น มันเป็นคีย์ก็คือเหมือนกับตัว major แหละนะคะ ไล่มาตั้งแต่เรื่องมันเหมือนกับเป็นการเดินทางของของจิตทางจิตวิญญาณของมนุษย์ของคนเราเนี่ยนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เลขศูนย์ไปจนถึงเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือไพ่ทาโร่ที่เป็น major ทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบนั่นเองนะคะ key เนี่ยศูนย์ beginning เริ่ม beginning แล้วเขาก็อธิบายถึง keyword ของของไพ่ใบนี้นะคะ ว่ามี journey มี discovery มี faith นะคะ The student is beginning a journey of discovery her first deck of tarot cards นะคะ ชุดนี้นะคะไพ่ใบแรก โอเค แล้วก็ใบถัดมานะคะ ก็จะเป็นนี่เห็นไหมก็จะมีแต่ละใบนะคะ ก็จะมีคีย์แล้วก็หมายเลขเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไพ่ตัวเรียกว่าเรียกว่าอะไรดี เป็น keyword สำหรับไพ่ใบนั้นๆนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็อันนี้เป็น keyword ที่เขาให้นะคะสำหรับใบนั้น นี่เป็นชื่อไพ่ อ่ะอันนี้เป็น keyword นะคะ เรื่องของ creation เรื่องของ knowledge เรื่องของ action นะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า อ๋อ โอเคนะ ใบนี้ใบที่หนึ่งเนี่ย มันหมายถึงเรื่องของการ manifest นะคะ หรือการขยายการคิดสร้างสรรค์ เพิ่มการสร้างมันให้มันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องของความรู้เรื่องของการลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วเขาก็จะมีอธิบายอยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีเหมือนกับเป็น trick เป็นทิปให้ข้างล่างนี้ว่า อ๋อ โอเค ไพ่ใบนี้นะ ในการอ่านไพ่เนี่ย ไพ่ใบนี้มันอาจจะแปลได้ถึงอันนี้นี่นี่หมายถึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปใช้ตอบคำถามเวลาที่ตั้งคำถามได้นะคะนี่ ก็ทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบใช่ไหม แล้วก็พอมาถึงชุดที่เป็น elements หรือว่าไพ่ธาตุต่างๆ เนี่ยเริ่มจากใบแรกเป็น ไม่ใช่ใบแรก กลุ่มแรกนะคะ ก็คือจะเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟ เขาเรียกธาตุใช่ไหม ธาตุไฟ ธาตุไม้ธาตุไฟ ไม้ ไฟอ่ะไฟนะคะ ก็จะให้แทนด้วยสีแดงนั่นเองนะคะนี่เห็นไหม Fire is symbolized by the color red นะคะ อันนี้แล้วก็พอถัดมาค่ะ ก็จะเป็น water นะคะ หรือธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ก็จะแทนด้วยสีฟ้านะแล้วก็ yellow เอ่อก็แทนธาตุที่เป็นธาตุลมนั่นเองนะคะ แล้วก็พอเป็น earth แน่ปลูกต้นไม้อยู่บนผืนดินใช่ไหมก็จะเป็นสีเขียวนะคะอ่า earth นะคะ family unit ก็คือไพ่คนนั่นแหละนะ ใช่ไหมใช่ ก็จะมี child youth mother และ father นะคะ มีเด็กน้อย มีวัยรุ่น มีคุณแม่และคุณพ่อนั่นเองนะคะ มาทั้งครอบครัว ก็เรียกว่าเป็นไพ่ที่พยายามโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของเราทำให้เราเข้าใจตัวไพ่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขาเชื่อว่า Rider Waite ปกตินะคะ จะมีความที่ห่างไกลกับชีวิตคนปัจจุบัน ยุคปัจจุบันนะคะ เขาก็เลยมีการสร้างชุดนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้มีความใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันมากขึ้น อารมณ์นี้นะคะ ก็จะมีความ modern มีความทันสมัยมากขึ้นนั่นเองอะค่ะ โอเค one of fire two of fire เห็นไหมก็จะมีตัวไพ่ชื่อไพ่นะ แล้วก็ตัว keyword อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำอธิบายอยู่ด้านล่าง คล้ายๆกันกับตัว major เลยนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบหก ใบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าฮะ อ่าฮะ มาถึงนี่ชุดที่เป็นคนก็เช่นกันนะคะ เขาก็จะมี Child of Air นี่ Child of Air ก็หมายถึง keyword นะ เขาให้ว่าเป็น new idea เป็นคนที่แบบมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือ optimism นะคะ อ่า ก็มองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะ อืม เห็นไหมเห็นไหมทำให้เพื่อนๆจะได้อ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของหน้าไพ่เขากันดีกว่าว่าจะสวยงามสักแค่ไหนอ้อก่อนจะไปดูภาพ นี่ข้างหลังเขามี spread ให้ด้วยนะคะ spread นี้เขาเรียกว่ามือกาบามือคาบามือคาบามือคาบา spread นะคะเมอคือคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเมอคาบาจะมีหมดเจ็ดใบอะค่ะ มีการเรียงแบบพีระมิดของเขาเนาะตามสไตล์ของพีระมิดไป แล้วก็จะอธิบายค่ะ ว่าไพ่แต่ละใบในเจ็ดใบเนี้ยค่ะ ทั้งหมดคือหมายความอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ทั้งหมดเจ็ดใบ โอเค ครบแล้วนะคะ Today's Journey Tarot นะคะ ชุดนี้ Schiffer นะคะ เป็นคนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อสำนักพิมพ์ที่พิมพ์ชุดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูตัวไพ่เขากันดีกว่าค่ะ เรารู้ว่าเพื่อนๆอยากเห็นแล้วนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเอ๊ ทีนี้โอ้นี่ไงเห็นไหมเห็นสีปะนี่นี่นี่สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีแดง และสีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัว Major เนาะ Major เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกเราเนาะใช่ไหม Major เขาจะใช้เป็นสีม่วง สีคราม สีที่เป็นอะไรที่แบบดูลึกลับ ดูเฮ้สีม่วง ใช่ไหมสีม่วงนะเขาใช้เป็นสีม่วง โอเค ถือเป็นสีม่วงแล้วกัน นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปกมาให้แบบนี้นะคะ โอ้ ขอดูกระดาษนิดนึงนะคะ ตัวการ์ดเนี่ยค่ะ ตัวไพ่นะคะ ก็จะมีความเงา เขาจะมีการเคลือบเงา สวยงามนะคะ อันนี้งาม สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระดาษเนี่ยจะมีความ จะว่าบางไหม มันก็ไม่ได้ถึงกับบางนะ แต่มันมีความอ่อนยวบได้นะคะมีความยืดหยุ่นขอโทษไม่ใช่อ่อนยวบ มีความยืดหยุ่นของตัวการ์ดเขานะคะ ตัวไพ่เขาเนาะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย More Schiffer อ่า titles นะคะ เขาก็มีชุดอื่นๆด้วยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อย่างนั้นปะ Tarot Spread and Layout นะ อ๋อ โอเค โฆษณาก่อน The Journey Oracle อุ๊ย Adrian Trafford Find answer as you explore emotion fears hopes อืม อ่ะ โฆษณา โฆษณา นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ตามดูได้นะคะ กับชุดนี้ โอเค ถัดมานะคะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตัว Major กันค่ะ <laughs> หน้าตาตลกทะเลนจ้ะนะคะ เด็กน้อยคนนี้ เด็กน้อยคนนี้นะคะ เขากำลังเล่นกับแมว ไม่ใช่ แมวกำลังเกาะขาอยู่ บอกว่าเธอเธอสนใจกันหน่อย เธออย่าเล่นมาก เขากำลังดูไพ่อยู่ค่ะ เด็กคนนี้กำลังดูไพ่ทาโร่อยู่เนาะ <laughs> นี่ไงเขากำลังดูไพ่ชุดนี้อยู่ จะว่าเด็กไหม ไม่เด็กนะ เอาเป็นว่าเด็กแล้วกันนะ beginning ค่ะ เริ่มต้น เริ่มต้น uh, manifestation นะคะ ใบถัดมาเนาะ อ๋อ wisdom creativity โอ้ คิดสร้างสรรค์มากนะคะ พอใบที่สี่คือ law คือกฎหมาย กฎระเบียบ อันนี้คือ empress ใช่ไหม ถ้าเทียบเนาะ แต่ว่าจริงๆอาจจะเทียบกันไม่ได้นะ ใช่ป่ะ เนี่ย wisdom ก็ตัวตัวนี้จะเป็น high priestess นะคะอ่าเนี่ย แล้วก็พออันนี้เป็น empress ใช่ไหมก็ creativity law ค่ะ เป็น emperor นะ traditional tradition นะคะ tradition ก็จะให้เห็นภาพของแบบอะไรที่มันเป็นแบบโบราณเป็นโบสถ์ไหม อันนี้ห้านะคะหมายเลขห้าหมายเลขห้า hermit ใช่ไหม เอ๊ะ ขอโทษ ขอโทษ hierophant โอ้แล้วก็ union ค่ะ หรือ the lovers เดิมของ Rider Waite นั่นเองนะคะ uh, control Fortitude guidance life โห ชีวิต มีการแบบว่าขึ้นลงขึ้นลง น่ากลัวค่ะ แบบว่าดูมีความ สนุกสนาน จะว่าสนุกสนานไหม เออ ดูมีความ หวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิต Karma ค่ะ กฎแห่งกรรมนะ choices um, transition การเปลี่ยนผ่านเนาะ เปลี่ยนไงวะ <laughs> ไม่รู้ เป็นการเปลี่ยนผ่าน จากเมืองนี้ไปเมืองนี้อะไรเงี้ยหรอ discernment discernment โอ้ ดูเหมือนกับ ต้อง balance ให้ดี ต้องอยู่แบบ นะ บนเส้นด้าย สิบห้า คือ materialism นะคะ โอ้ เป็นคนที่พวกวัตถุนิยมนั่นเอง intervention โอ้ ทำอะไรเนี่ย กำลังออกมาจากบ้านนะ บ้านนี่มีการแบบว่า โอ้ เริ่ม นี่ ต้นไม้ล้มมาเลยนะคะ meditation อ๋อ intuition illumination awareness completion คือ complete สมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยจบ อืม โอเค เขารู้ว่าเขาจำลองภาพของที่ คือเขาเอา เอาเรื่องราวของไพ่ทาโร่ของเขาเข้าไปใส่ไว้ในภาพด้วยนั้นเนี่ย นะ โอเค ตัว major จบไปแล้วเนาะ ทีนี้พอมาถึงกลุ่มที่เป็น minor ค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นคือขอบไพ่เขามีสีแตกต่างกันอย่างที่เมื่อกี้เราบอกเนาะ เธอธาตุแรกก่อน เอ่อ กลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟตัวนี้ก็เปรียบเทียบได้กับไม้ใน Rider Waite นั่นเองอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีความต่างกับ Rider Waite ยังไงบ้างเนาะ <laughs> ต่างไปเลยจ้ะ ต่างไปหมดเลยนะคะ หนึ่ง of fire หนึ่ง of ไฟนะคะ หนึ่งไฟ สองไฟค่ะ ก็อันนี้เป็นอะไร กำลังตัดริบบิ้น โอ้ เปิดงาน Kamin Lighting นะคะ ก็ three of fire สาม ไม้นั่นเอง four of fire มีการนี่หยิบ มันทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ดูไม่ออกอะ่ะ เหมือนแบบกำลังหยิบ บุฟเฟ่เหรอ หยิบของกินอะไรอย่างงี้ อ๋อ กำลังปิ้งย่างกันอยู่ อ๋อ เฉลิมฉลอง ดูไม่ออกเลยเนี่ย เตาอบค่ะ อันนี้ เออ เตาปิ้งค่ะ เตาปิ้งมีฝาโดมนี้นะ เตาปิ้งแล้วก็มีของวางย่างย่างย่างอยู่พวกนี้นะคะ แต่ว่าเขามีสองชั้นไง เตาปิ้งเขาคงจะต่างจากบ้านเรานิดนึงนะ บ้านเราคงจะต่างกับเขาน่ะ ก็เป็นปิ้งย่างสองชั้น นี่ชั้นบนมีพริกหยวกไหม มีอันนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อปลาเนื้อหมูอะไรเงี้ย นี่เล่นบาสเกตบอล ห้าไม้ ห้า ห้าไฟ หกไฟนะคะ เจ็ดไฟ อือหือ โอ้ เป็น youth เนาะ นี่ พ่อกำลังเคร่งเครียดเลยบนบนบนนี่นี่ แล้วก็ mother of fire แม่ไฟ โอ้ เป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นสูงมาก เนาะ นี่ แล้วเด็กไฟ เด็กไฟทำอะไรเนี่ย กำลังหาข้อมูลเหรอ นี่ กำลังทำอะไรเนี่ย เหมือนกับใช้คอมพิวเตอร์หรือเปล่า คีย์บอร์ดลากยาวจัง โอเคค่ะ ก็อันนี้กลุ่มของไฟนะคะ แล้วก็พอกลุ่มถัดมากลุ่มของน้ำบ้างนะคะ โอ้ หนึ่งน้ำนี่นี่นี่ ทำไมดูเหมือนพายุเลยเนี่ย อืม โอ้ สีสวยดีเหมือนกันนะ ชุดนี้คงต้องลองใช้ดูค่ะ เพราะมันมีความแตกต่างจาก Rider Waite ปกติมากๆ มากๆ มากๆ ถึงมากที่สุดเลย คือไม่มีความเป็น Rider Waite อะไรเลย นอกจากตัวข้างล่างเนี้ยค่ะ ที่คำตัวที่จะเขียนน่ะนะ ว่ามันอาจจะใกล้เคียงหรือเทียบเคียงกันได้ แต่ว่าถ้าให้เราดูจากไพ่แล้วอ่ะ คือมันจะไม่มีความเป็น Rider Waite อยู่เลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะที่ไม่ที่ไม่ได้เอ่อถนัดในเรื่องของ คือเรียกว่าถนัดอ่ะ ต้องใช้ว่าถนัดมากๆในเรื่องของ Rider Waite อาจจะต้อง <laughs> อาจจะต้องศึกษาเพิ่มกับชุดนี้นะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นถ้าจะใช้ชุดนี้นะ เอ่อ คือ หนึ่ง air อย่างเงี้ย เพื่อนๆจะแปลยังไง ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะ นี่นะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้แบบ อ๋อ ก็ฉันก็ดูจากตรงนี้ไง สอง air ก็หมายถึง สองดาบ อะไรอย่างเงี้ย ได้หรือเปล่า หรือยังไง นะคะ เนี่ย ทำอะไร สามดาบ อ๋อ นั่งรอ ไม่มาสักที อะไรอย่างงี้ป่ะ คือเธอก็รอไปสิ นางก็ไปกินข้าวกับแม่น้อยอะไร <laughs> ไม่รู้ ก็เนี่ย ดูภาพไม่ออกไง คือ ก็จะเป็นแบบผู้หญิงกำลังนั่งรออะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็มีอาหารอยู่ ตรงนี้ก็มีจานไง แต่คนนี้ก็ยังไม่มาไง ก็ไม่มีคนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อุ๊ย ขออภัย ขออภัย ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อ๋อ โอเค โอเค เออ อันนี้เป็นสามดาบใช่ไหม ใช่ กลัวจำสับสนนะคะ อ่า อันนี้กำลังปาเลือกไม่ถูกเลยปาดอกไหนดี อันนี้ก็นั่งรอไปสินะคะ สี่ดาบ นี่ เห็นไหม หก แอร์ เจ็ด แอร์ ค่อนข้างต้อง เอ่อ ปรับ สมองดีๆ เพราะว่า เอ่อ ด้วย ด้วยตัว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้จนคุ้นแล้วนะคะ ก็อันนี้น่าจะง่ายในส่วนของการดูตัวไอ้ ไอ้ ตัวหนังสือข้างล่างนี่เนาะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบมือใหม่จริงๆก็ลองดูจากภาพไปก่อนก็ได้นะคะ ดูจากภาพว่าแบบ เฮ้ย ภาพเขาอ่านว่าอะไร เขา ภาพเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแปลจากภาพไปก่อนอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าชุดนี้จะฉีกความเป็น Rider Waite ออกไปเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะนำเสนอให้มันแบบใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันมาให้มากที่สุดนะคะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ในในชีวิตประจำวันหรือปกติชีวิตของเราเนี่ยแหละ เราก็จะเห็น แต่ว่าถ้าเป็นชุดที่เป็น Rider Waite เลยเนี่ย เราจะไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่เคยเห็นเลย เราก็เคยเห็นบ้าง แต่มันก็จะเป็นอะไรที่คนละยุคคนละสมัยกับเรา แต่อันนี้เขาก็จะพยายามนำเสนอในยุคที่เราอยู่นี่แหละ ให้มากที่สุดนะคะ เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เห็นมุมมองที่ขยายออกไปจาก Rider Waite ละกัน เรียกว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยค่ะ เขาถึงตั้งชื่อว่าเป็น expansion อะไรนะ expand dimension expanding dimension เนาะ อันนี้ โอเคค่ะ จบไปแล้วทั้งหมด เอ่อ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ของ ชุดที่เป็น Today's Journey นะคะ การเดินทางของ ทุกวันนี้ ของวันนี้ ของวันนี้ ไม่ใช่ของทุกวันนี้ การเดินทางของวันนี้นะคะ ไพ่มีความ เอ่อ พอรวมกองแล้วจะค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ ก็อาจจะทำให้เวลาสับไพ่อาจจะค่อนข้างลำบาก มีความหนืดค่ะ โอ้โห งอ มีความหนืดของไพ่นะคะ แต่ว่าชอบใน ในการเคลือบของเขานะคะ กระดาษการเคลือบของเขาเนี่ยดูแบบ ดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่า นี่เห็นไหม มันก็จะมีความหนืด พอมันหนืดปุ๊บ มันก็จะ อันที่หนึ่งคือสับไพ่ยากและไม่ใช่ ในส่วนเรา แล้วเวลาจับรวมกองอย่างเงี้ยค่ะ มันจะจับรวมยากกันนิดนึง รวมกันยากนิดนึง นี่เห็นไหม ก็ไพ่ก็จะเสียนะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ ไพ่มันจะเสียนิดนึงอะค่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ แต่แอบเห็นได้ว่ามันเป็นสีอะไรอะสีเนาะ นะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวนะ มันรวม มันจะค่อนข้างสับยาก แล้วก็มันมีความหนืด แล้วก็เลยทำให้ อุ้ย พัง พัง นี่ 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 อุ้ย เดี๋ยว ทำไมมันพังอ่ะ เฮ้ย เป็นรอย หรือมันเก็บขอบไม่ดีไม่รู้นะคะ อันเนี้ยน่ะเนี่ยเป็นรอยนิดนึงเล็กน้อย นี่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 เป็นรอยจริงๆ เดี๋ยว นี่ค่ะ ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเสียเวลานะคะ โอเค ก็ในส่วนของตัวที่เป็นการสับไพ่เนี่ย ออกจะเอ่อหนืดๆนิดนึงนะคะ ในการที่จะสับก็จะติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องการกรีดไพ่นะคะ ก็โอเค ไม่ได้ทำให้มีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกคือผ้าปูเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ก็จะเดี๋ยวต้องหามาเสริมนะคะ ชุดนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างชอบไหมคะ กับหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีความแปลกแตกต่างออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบไพ่แปลกๆ หรือไพ่ที่มีความเป็นปัจจุบันนะคะ คิดว่าชุดนี้น่าจะสนใจ น่า น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆอยู่เนาะ ชุดคนที่อยากได้ภาพที่มันเป็นปัจจุบันมากขึ้น อันนี้มีความรู้สึกมันคล้ายๆกับไพ่ชุดหนึ่งที่เราเคยซื้อ Enchantment Enchantment มั้ง ที่มันเป็นแบบกล่องใหญ่ๆอะนะคะ ภาพจะออกมาคล้ายๆกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าดูชุดนี้แล้วอาจจะปวดหัวน้อยกว่า <laughs> น้อยกว่าชุดก่อนหน้านั้นนะนะ แล้วก็หรือไม่ก็มุมของ Urban เนี่ย Urban Nice ไอ ไอมุม อ่า ไพ่ที่เป็น Tarot ที่เป็น Urban น่ะ อันนั้นอาจจะออกมา hardcore กว่านี้ แล้วก็งงๆกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ชุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปตามดูได้ที่ คีโนนะ เออ นะคะ ไม่แน่ใจหมดไปแล้วหรือยังนะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยที่เราเอามาก็แอบซ่อนอยู่ แอบซ่อนอยู่ เพื่อนๆที่ไปสาขาอื่นๆที่ไม่ใช่พารากอน ก็อาจจะยังมีอยู่เนาะ ลองดูค่ะว่า <coughs> จัดหาได้หรือไม่นะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ก็กดไปเลย Book Depository นะคะ แล้วก็ถ้าสั่งซื้อไม่เป็นยังไงก็เข้าไปดูคลิปเราได้ที่เรารีวิวไว้ให้นะคะ Book Depository กับการรีวิวเรื่องของการไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสอน ไม่ใช่ แนะนำในเรื่องของการ ใช้เว็บไซต์นี้นะคะ เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ก็ราคาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า เอ่อ ราคาถูกมาก เออ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหันมาจัดส่งเร็วขึ้นแล้วนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์อะไรต่างๆอาจจะดีขึ้นแล้วนะคะ เขาก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคิดว่าน่าจะมีไพ่ของที่คนไทยสั่งไปค่อนข้างเยอะค่ะ ไพ่เขาก็เลยส่งได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ารวมล็อตกันมาได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกับ Book Depository ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยชุดนี้นะคะ ถ้าคนที่ชอบมุมของ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ไพ่ยุคสมัยปัจจุบันนะ น่าจะถูกใจชุดนี้นะคะ แต่ว่าภาพก็ไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่มีความสดใสของไพ่ของสีไพ่อะค่ะ เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ